ครับอรุณสวัสดิ์ทุกๆท่านครับ กับช่วงเวลา เก้าโมงนะครับ อากาศกำลังดีอากาศกำลังสดใส หลังจาก เมื่อคืน ฝนตกอย่างหนักและหน่วงหน่วงไหมไม่หน่วงเลยครับโอ้โหตกลงมาแบบสบายๆเลย นะครับวันนี้ก็จะพามาชม มาเที่ยวนะครับดูพื้นที่ชีวิต ขนาดสองไร่นะครับการจัดการพื้นที่ขนาดสองไร่ที่ดูด้วยตาเปล่าแล้วถ้าไม่ถามขนาดพื้นที่น่าจะมีความกว้างมากกว่าสองไร่นะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกัน นะครับดูไปพร้อมๆกันก็อาจจะเป็นไอเดียให้กับทุกๆคนได้ นะครับทุกๆคนที่ที่ต้องการหาแรงบันดาลใจนะครับถ้าใคร ดูแล้วเกิดแรงบันดาลใจก็ลงมือทำจัดการพื้นที่ของตนเองได้ นะครับก็จะเป็นความภูมิใจ ไปครับเดี๋ยว เรา แจ้งเจ้าของพื้นที่แล้วนะครับคุณพี่จำลอง บอกเข้ามาเลยเต็มที่ว่างั้นอ่างั้นก็เข้าไปชมด้านในกันเลยเนี่ยนะครับพอเข้าเปิดประตูเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อ ตรงนู้นเลยนะครับที่เห็นเห็นนู่นเลยก็จะเป็น โรงอาหาร ส่วนบุคคลนะครับนั่นนะตรงนั้นโรงอาหารส่วนบุคคล นะครับเดี๋ยวเราจะวนซ้ายไปนะฮะนี่พื้นที่ด้านขวาก็จะมาก็จะมีในต้นกระท้อนต้นมะยม นะครับต้นมะสังนี่ต้นกระท้อนดูครับท่านผู้ชมฝรั่ง นะครับ ฝรั่ง อันนี้อันนี้เป็นชมวงเนี่ยครับต้องไว้ใส่ต้มปงต้มปลาเขารสชาติเขาจะออกเปรี้ยวๆนะครับ นี่ฝรั่ง อันนี้กระท้อนแน่นอนเนี่ยฮะ ไม่ใช่มะพร้าว <laughs> ครับ นี่ครับ อย่างดีเลย โอ้ดูลูกครับ ไม่มีคนกินแน่เลยอย่างเงี้ยโอ้ดูเลยครับลูกครับ โอ้ย <laughs> เยอะแยะเลยครับน่าอร่อยนะครับแต่อย่างสำหรับผมกระท้อน กินถ้ากินเกินสองลูกนะครับบริโภคเกินวันละสองลูกมีปัญหาเหมือนกันครับท้องไส้ นะครับก็เราบริโภคได้ลูกสองลูกนะครับแต่ถ้าเกินกว่านั้นเป็นปัญหาเหมือนกัน นะครับแต่ท่านใดที่ชอบคงจะกลืนน้ำลายเลยเชียว <laughs> นะครับ ก็ดูไปฮะดูไปพร้อมๆกันดูให้เกิดไอเดียครับ เป็นการพื้นที่อันนี้เป็นเรือนรับรองนะครับนี่เข้ามาตรงนี้เป็นเรือนรับรอง นี่อย่างดีผมชอบมากนะครับ ผมยังขึ้นมานั่งอ่านหนังสืออยู่สองสามวันแล้วนะครับสองสามครั้งแล้ว นะครับเป็นเรือนรับรองใครมาก็จะมารับรองที่นี่นะครับ นั่งอ่านหนังสือได้สบายก็คือตัวที่ของของคุณพี่จำลองเนี่ยนะครับที่อยู่ตำบลสูงเนินเนี่ยนะครับลืมบอกพิกัดไปอยู่ตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เฉียงเหนือนะครับนี่คือทิศเหนือ ฝั่งทางนี้ก็จะมุ่งเข้ากระสัง ฝั่งทางนี้ก็จะไปประโคนชัยนะครับ พื้นที่สวยงามนะครับตอนเช้าก็มานั่งจิบกาแฟ นะครับอยู่เรือนรับรองนี้ นั่งจิบกาแฟอ่านหนังสือตอนเช้าๆเป็นช่วงเวลาของการคิด นะครับพิถีพิถันเรื่องการคิดเนี่ยครับสวยงามมากครับผมชอบมาก อย่างดีเลยผมชอบบ้านไม้ด้วยเหรอครับ นะฮะนี่มีหน้าต่างตรงนี้ด้วย สวยครับ ขนาดนี้ก็พอแล้วครับเป็นกุฏิ นะครับ เอ่อแล้วเราก็จะวนไปทางด้านนี้เลยด้านขวา นี่นะครับ นี่เอ๊มีสิ่งแปลกใหม่ ขึ้นมาก็คือสแลนสีฟ้านะครับ พี่เขาน่าจะมีการที่จะล้อมทำอะไรสักอย่างหนึ่งพอล้อม ล้อม ชิดหมดเลยครับ น่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ยังไม่ได้สัมภาษณ์ นะครับน่าจะมีโครงการ นี่ พื้นที่ที่เรามาพัฒนา เป็นโคกหนองนาขนาดหนึ่งไร่นะครับแปลงนี้จะไม่มีคลองไส้ไก่นะครับว้าวดูสิโหเปลี่ยนไปเยอะเลยครับท่านผู้ชม ว้าว ว้าวหนักมาก นะครับ ก็คือพื้นที่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับฝั่งทางนี้ทั้งหมดนะครับแรกเริ่มเลยเป็นเป็นสระเหมือนกับฝั่งทางนู้นนะครับสระนู้นนะครับจะยาวมาถึงนี่เลยมาถึงตรงนี้เลย นะครับแต่ แปลงนี้นะครับก็คือไม่มีพื้นที่เพียงพอนะครับสำหรับขุดหนองสองหนองแล้วก็ไม่มีคลองไส้ไก่ด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่มีคลองไส้ไก่นะครับก็เลยต้องขยายพื้นที่ก็คือขุดหนองไปนี้ นะครับเอามาถมสระ นะครับแล้วก็เป็นการปั้นขอบเนี้ยครับปั้นขอบหนองเนี่ยนะครับในน้ำครับ ผมก็เลยอยากจะมาพาท่านผู้ชมมาเห็นว่าเฮ้ยเป็นยังไงเนาะการปั้นขอบหนองในน้ำมันจะพังไหมมันจะอะไรไหม ว้าว ออกมาได้ดีครับออกมาได้ดี ฝีมือจัดนะครับ อันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับสงกรานต์นะครับ ผู้ควบคุมยานจก เดินไปดูพร้อมๆกันมันก็จะเละๆหน่อยนะฮะเพราะว่าดินใหม่ เพราะเมื่อคืนฝนตกลงมาอย่างดีเลย ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรใส่นะครับ ยังไม่มีการพัฒนาพื้นที่ไปอย่างอื่นโอ้ยยะ น้ำเต็มแล้วเหลา อือหือ อย่ามาต้านนี้ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ละเอียดละออครับ นะครับ เนี่ยฝั่งนี้นะครับที่ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ก็คือฝั่งเนี้ย จะเป็นพื้นน้ำทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นแนวแนวต้นสัก เนี่ยนะครับแนวต้นสักอายุห้าปีจากตรงนี้ไปนะครับจะเป็นแนวต้นสัก ตรงผ่ากลางหนองไปเลยครับก็จะเป็นแนวต้นสักก็เอาต้นสักออก นะครับต้นสักจะยาวไปถึงนู้นนะครับจะยาวไปถึงตรงนี้นี่ยาวไปถึงตรงนี้ นะครับเอาต้นสักออกหมดเลยอายุห้าปีก็เริ่มลงแก่นแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรก็ได้ไปทำอย่างอื่น นะครับอ๋อก็ได้พื้นที่โคกขึ้นมานะครับ เนี่ยครับได้พื้นที่โคกมาเป็นบริเวณกว้างเลย นะครับ สวยงามมาก นะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่เชื่อมต่อเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาพื้นที่เลยนะครับ อือหือนี่เพิ่งเสร็จนะครับแต่ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยนะครับน่าจะปลูก พวกหญ้าแฝกหรืออันนั้นกันดินพังซะหน่อยนะครับเพราะฝั่งทางนี้ จะเป็นจุดที่เปราะบางนะครับเป็นจุดที่เปราะบางเพราะว่ามันเป็นไม่มีสันแข็งเลยฝั่งนี้นะครับ จะเป็นดินปั้นใหม่ทั้งหมดเลย นะครับ เพราะมันคือปั้นในน้ำด้วย <laughs> ประเด็นคือปั้นในน้ำด้วย <laughs> แต่ออกมาดีนะครับ เออสวยครับแล้วน้ำก็เกือบเต็มแล้วนะครับท่วมตะพักแล้ว นะครับนี่เห็นตะพักอยู่นิดๆนะครับ อืมดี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  ว่าไปดูให้รอบพื้นที่ ก็ได้พื้นที่โคกมา ก็ไม่รู้นะครับภาพในหัวของเจ้าของพื้นที่พี่จำลองแกจะพัฒนาไป ทิศทางไหน นะครับ เดี๋ยวต้องมาดูหลังจากนี้อีกสักสองปี นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยผมพามาชมอยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่เชื่อมต่อของของเพื่อนบ้าน นะครับ โอ้โหนี่ไงการวางดินอย่างนี้ถึงว่าเขา ทำไมต้องมีอันนี้มาสิทธิ์เพราะว่า นี่ครับถ้าไม่งั้นนะครับวางดินชิดอย่างเงี้ยครับ พอวางดินชิดอย่างนี้ปุ๊บ ดินมันจะไหลไปใส่แปลงเพื่อนบ้าน นะครับเพราะฝั่งฝั่งของเราจะสูงกว่าเยอะ นะครับฝั่งนี้จะเป็นที่พื้นที่นาด้วย เนี่ยนะครับ ต้องระวังนะครับท่านผู้ชม คือการวางดินการถมดินเขาก็มีกฎหมายกำกับอยู่ นะครับถ้าเขาถ้ามันเกิดข้อพิพาทขึ้นมา เราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับ ต้องคอยระวัง ครับ จึงไม่เป็นเรื่องเป็นราวเราก็จะหมางหมางใจกันกับแปลงเพื่อนบ้าน นะครับความสุขทางใจเราก็จะลดลดน้อยลงไม่ดีสักเท่าไหร่ต้องระวังครับ เนี่ยครับชิดขอบเลยไหมครับพื้นที่วางดิน ตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับเมตรเดียวนะครับเนี่ยครับ เมตรเดียว ไม่ขาดไม่เกิน เนี่ยพื้นดินเดิมจะเป็นฝั่งนี้จะพื้นจะฝั่งนี้จะมีพื้นดินเดิมอยู่คือยังมีหญ้าอยู่ แต่ฝั่งทางนู้นอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วไม่มีพื้นดินเดิมครับ อันนู้นปั้นขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับปั้นขึ้นมาใหม่ แต่ก็ออกมาดีครับ ดีต้องชมฝีมือเลย มือถึงครับมือถึง ปากว่าแล้วมือถึง อันนี้ก็เป็นหนองแรกที่เราขุด นี่ครับ โอ้หนองนี้น้ำน้อยกว่า โอ้ นะครับ อันนี้เป็นดินเหนียวทั้งแผ่นเลยนะครับท่านผู้ชม ดูครับฝั่งนี้ครับ เนี่ยครับ ฝั่งนี้จะเป็นดินเหนียวทั้งแผ่นเลย น้ำไม่ไปไหนครับยกเว้นระเหยขึ้น <laughs> นะครับ ดินเหนียวทั้งนั้นเลย เป็นแผ่นๆเลยก็คือไม่มีการพัง ดินแบบนี้ไม่มีการพังครับ คือเหมือนเปรียบเสมือนเอาคัตเตอร์กรีดนะครับ และอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นครับท่านผู้ชมดูดิครับ รอยฟันรอยรอยอะไรยังอยู่ชัดเจนครับ เหมือนพิมพ์เอาไว้เหมือนเป็นบล็อกเอาไว้เลยครับนะครับ ดินแบบนี้คือจะมีความแน่นแน่นมากๆ แน่นหนามากๆนะครับ ไม่พังเลยครับ แต่ข้างบนจะเป็นดินร่วนปนทราย มีพังมีการกัดเซาะเห็นไหมครับ การกัดเซาะ แต่ข้างล่างไม่มีครับ น้ำไม่สามารถจะทำอะไรเขาได้นะครับ คือความอัศจรรย์ของพระแม่ธรณีนะครับ ดินก็มีหลากหลายประเภท เป็นสิ่งที่สนุกสนานนี่ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวดูมุมกว้างๆพื้นที่เชื่อมต่อ คือฝั่งทางนี้หนึ่งไร่เราเข้ามาพัฒนานะครับ เข้ามาพัฒนาพื้นที่ทั้งหมดในมุมกว้างๆเราเดินมาจากฝั่งทางนู้นนะครับนู่นเรือนรับรอง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นศาลากลางน้ำนะครับ ก็คือก็จะมีสระอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นศาลากลางน้ำไว้นั่งสังสรรค์นั่งนัดเพื่อนอะไรเงี้ยครับ ลมโกรกเย็นสบายตลอดทั้งวันทั้งปีทั้งชาตินะครับ กระทิตตะวันออกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเหนืออยู่ฝั่งข้างหลังผม ใต้อยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ ลมก็จะพัดมาจากฝั่งทางนู้น ลมใต้ ตอนนี้เป็นลมใต้นะครับ ลมฝนเป็นลมใต้เนี่ยครับ ก็สวยงามครับสวยงาม ว้าว ดูดีอยู่นะครับ ก็ดูให้เกิดไอเดียครับสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดไม่มากนัก แต่ก็ก็ดีครับก็เป็นข้อดีนะครับ ก็คือเราจะมีเวลาพิถีพิถันกับพื้นที่ที่ไม่มากจนเกินไป คือเราจะไม่รู้สึกเหนื่อยนะครับ ไม่เกินกำลังเรานะครับ เราก็จะพิถีพิถันหรือปลูกต้นไม้นี่เราก็ดูได้ครบทุกต้นนะครับ มีอะไรแปลกใหม่ มีอะไรเติบโต มีอะไรเหี่ยวเฉาอย่างเงี้ย เราแก้ไขได้ทันสถานการณ์นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันไม่มากนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นไม่ใช่ดินเหนียวก็พังนะครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติครับ ก็นำเสนอให้รู้ไว้เนี่ยครับ โครงสร้างของดินจะเป็นแบบนี้เลยครับ ดิน อันนี้ชั้นข้างล่างก็จะเป็นดินเหนียวอย่างนี้เลยนะครับ ลมเย็นดีจัง นะครับ สดชื่น หายใจเข้าเต็มปอดครับ ไม่มีความวิตกกังวลใดๆอยู่ในจิตใจ นะครับ สวยงาม ก็ที่จะพาที่อยากพามาชมแปลงนี้ด้วยก็คือเป็นการจัดวางพื้นที่ครับ ทั้งๆที่สิ่งปลูกสร้างมีหนึ่งอันนั้นยุ้งนะครับ อยู่ข้างๆยุ้งข้าว แล้วก็มี ศาลากลางน้ำ มีโรงเก็บฟาง มีเรือนหลัก มีห้องน้ำ มี คอกสัตว์ แล้วก็ โรงอาหาร นะครับ และฝั่งข้างๆติดกับบ้านตรงนั้นก็จะเป็น ข้างๆติดกับตัวบ้าน นะครับ ก็จะเป็นซุ้มต้นไม้ นะครับ การจัดวางนะครับ ทั้งๆที่มีสิ่งปลูกสร้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดสิ่งนะครับ แต่ว่าดูไปแล้วไม่อึดอัด นะครับ ไม่อึดอัดเลย น่าอยู่ประทับใจ ครับผม สวัสดีครับ ทำอะไรครับวันนี้
นี่เนี่ยกิ่งไม้
เอาไม้มาจากไหนตอตอสักเราเหรอ
ครับ
อ๋อ ตอสัก
ไอ้รถมันดันมาเลยเอากิ่งมันออก
อ๋อ ได้ฟืนใช่ไหมครับนี่ ได้ฟืนเอามาทำฟืนใช่ไหมครับ
เอาทำหมดแล้วไม่รู้จะทิ้งไว้ไหน
อ๋อ ดี นั่นแหละประโยชน์ใช้ได้
อ๋อมีมีบูดเดินเข้าได้
ใช่ อันนี้ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
รองเท้าบูทอะ
อ่ารองเท้าบูทใช่ เมื่อกี้ผมได้ยินว่าบูท <laughs> ไม่บูทไม่บูท
เดินเข้าตรงโน้นเหรอ
ใช่ครับ เดินเข้าฝั่งโน้น
ครับ
เมื่อกี้มองหาคนอยู่ว่าคนอยู่ไหน อ๋อ นี่นั่งอยู่ตรงนี้คนนึง แต่ว่าเห็นพี่จำลองอยู่ข้างบนก่อน
เอออยู่ข้างบน
ใช่ครับ เนี่ยครับ พื้นที่ภายในเห็นไหมครับ การจัดวาง
เนี่ยกิ่งนี่เลาะเลาะ
นี่คอกสัตว์ใช่ครับ
ไปก็ออก ออกกอง
นี่ครับ
มันก็
ตอสักที่ผมเล่าให้ฟังว่าแนวสักที่เราออกทั้งหมดอายุห้าปีครับ ห้าถึงหกปี
ครับผม
ก็เริ่มมีแก่นแล้วนะครับ อันนี้ไม่เห็นแล้วฉันไม่เห็นชัดแล้ว
อืมอืม
นี่นี่แก่นก็จะอยู่นี่นี่ในวงตรงนี้
อืม
เนี่ยครับ เริ่มมีแก่น นะห้าปีถึงหกปี
ครับผม
เนี่ยทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม นี่ ตอสักทั้งนั้นเลย นะครับ
เนี่ยแค่กระดินออกก็เป็นกองแล้วเนี่ย
นั่น <laughs> ดูเลยครับมีเวลาพิถีพิถันดูครับ เพราะว่างัดรากออกมาครับ รากจะมีติดดินมาเยอะเลยนะครับ พี่เขามีเวลาเอาดินออก เอาอย่างดีเลยนะครับ ดูก็ตัดดูครับแล้วก็ตัดแล้วก็ตากด้วยนะครับ
ตากไอ้
นั่นเลยพิถีพิถันมาก เนี่ยครับ พื้นที่ขนาดเนี้ยครับ เรามีเวลาพิถีพิถันอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ ดูวัวก็ไม่ต้องเลี้ยงเยอะ เอาเฉพาะประมาณนะครับ เราก็มีเวลาพิถีพิถันกับเขาด้วยนะครับ ไม่มีอะไรมาเร่งได้เลยครับ ชีวิตแบบ slow life สบายๆ อ่าครับเดี๋ยวพาไปชมฝั่งนู้นก่อนครับขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ลงฝั่ง
เอาแล้วขุดทางโน้นเสร็จยัง
ยังยังไม่เริ่มเลย กำลังจะมามั้งฮะน่าจะพรุ่งนี้มั้งข้างๆเนี่ย
อ๋อเพราะเมื่อคืนฝนตก
ใช่ใช่ครับ เมื่อคืนฝนตกหนักมากพื้นที่เรา
แล้วจะรู้หนักไหม
หนักเหมือนกันเลยทั้งลงลมลำดวนอะไรเนี่ยโอ้โห ทั้งฟ้าทั้งฝน
ครับ
ฟ้าตึมตึมเลย อ่าครับ นี่ครับก็ยังจะได้พื้นที่ลานกว้างๆเห็นไหมครับนี่เป็นยุ้ง ยุ้งข้าวนะครับโนนเรือนรับรอง สวยงามครับและบ้านหลังขนาดนี้กำลังดี นะครับกระทัดรัด สวยงาม ประทับใจจริงๆนะครับ นี่วัวก็มีแค่สามตัว นะครับ สี่ตัวครับมีตัวน้อยด้วยนี่มีตัวน้อยอยู่ข้างล่าง นี่ตัวน้อยตัวน้อยไหนตัวน้อยนี่นี่นี่ตัวน้อย เห็นจมูก อ่าครับ นี่ดูครับ บ้านนี้มีชื่อนะครับบ้านนี้คือ บ้านสวนจิตจำลองเห็นไหมครับ สวยงามครับ นี่ครับเป็นครัวนะครับตรงนี้เป็นครัว ออกแบบแบบนี้เพียงพอเลยครับท่านผู้ชมคือนั่งกินข้าวเห็นไหมเตา นะครับสวยงามมาก เนี่ยครับชอบเลยแหละผมชอบเลยนะครับ ก็เลยมา ถ่ายทำแล้วก็เสิร์ฟ ให้ท่านผู้ชมได้ได้เห็นเพื่อเกิดเป็นไอเดียนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ด้านหน้าที่เป็นปลูกเป็นสนามหญ้าด้วย นะครับ นี่แล้วก็มีใต้ถุนด้วยนะครับ บ้านยกสูงแล้วก็มีใต้ถุนมีชาน นะครับอันนี้ตัวเรือนมีชาน ดูสวยงามครับการจัดวาง ครับนี่ก็เป็นซุ้ม ต้นไม้ นะครับเราก็สามารถจอดรถได้ ว้าวเป็นไงบ้างครับ ก็ลองเม้นมาให้ฟังนิดนึงครับว่าเห็นแล้ว เกิดไอเดียอะไรบ้าง นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดย พ่อหนึ่งสไตล์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้มีแย้ด้วยนู่น แย้ โอ้แย้วิ่ง ใช่ใช่ใช่เป็น เยอะมากครับในบ้านนี้ผมเข้ามาอยู่สองสามครั้งแล้ว วิ่งให้เกินเลยครับ <laughs> แย้ สวัสดีอีกครั้งครับสวัสดีครับ